สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับคุณครูในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ วันนี้สอนชดในวันที่ สิบสอง กันยา อ่าวันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ ซึ่งวิชาการงานช่วงนี้เราจะเรียนเรื่องการประกอบอาหาร การประกอบอาหาร คุณครูได้ให้นักเรียนทำสาธิตการประกอบอาหารใช่ไหมคะ อ่าการสาธิตมาดูการประกอบอาหาร ให้นักเรียนสาธิตการประกอบอาหาร นักเรียนที่ส่งงานแล้วสามคนและที่ยังไม่ส่งงานให้รีบทำส่งด้วยนะคะ เมนูอะไรก็ได้ วันนี้นักเรียนว่างใช่ไหม นักเรียนก็หาเมนูว่าวันนี้แม่จะทำอะไร นักเรียนก็ไปช่วย แล้วก็นักเรียนก็ถ่ายวีดีโอ และก็ส่งคลิปมาให้คุณครูนะคะ อ่า ยังอีกเจ็ดคนนะคะที่ยังไม่ส่งอ่ะรีบๆกะมี อ่าใครอีกนะคะอ่ามาดูอันนี้ ให้นักเรียนดู ของเขานะอันนี้ครูไม่ได้เอาของคุณครูอ่านี่การทำอาหารนะคะอ่ากิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนสาธิตการประกอบอาหารก็พอค่ะ อ่าวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ เจอกันในคาบวิชาการงานนะคะ วันนี้ นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ